Test test ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ 1 ทุ่มตรงนะครับ ประมาณ 1 ทุ่มครึ่งไหมข่าวแล้วเดี๋ยวดูตารางก่อน เสียงภาพชัดเจนไหมครับ สงสัยผมต้องมีไมค์หนีบคอนิดนึงนะ เพราะว่า เสียงมันเบาไปนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวยังไม่หา เดี๋ยวรอหาก่อน วันที่ 5แล้วกัน ให้ได้ครบเครื่อง ภาพและเสียงชัดเจนไหมครับ ช่วยกดไลค์ กดหัวใจตรง ห้องเราหน่อยนะครับ กดตรงที่ผมส่งหนังสือตัวที่ผมพิมพ์ไปอะครับ ส่งสัญญาณให้รู้ว่า เสียงและภาพชัดเจนครับ เสียงและภาพชัดเจนกดหัวใจให้หน่อยนะครับ เป็นสัญญาณครับว่าภาพและเสียงชัดเจน เพราะว่าห้องผมไม่ ได้ตั้งค่าให้ มีการตอบนะครับ มีการตอบแชทนะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่ยุ่งเหยิงเหมือนที่ผ่านมานะครับ มีแค่ข้อความผมคนเดียว นะครับ <coughs> ทีนี้ไลฟ์ผ่าน Telegram เราเป็นไงครับ โอเคไหม นะครับ อย่างเมื่อวันศุกร์นะครับ ที่เราคาดการณ์ว่าถ้ายืน 1910 ไม่ได้มันจะ ร่วงเห็นไหมแต่สุดท้ายมันยืนได้นะครับ ยืนได้นะ มันยืนได้ แล้วมันไปต่อถามว่าเรายอมไหมวันนั้นเรายอมครับ แต่สุดท้ายมันขึ้นไปถึง 20 เราแก้มือได้ไหม แก้มือได้นะครับ ปักศรให้แผนร่วงลงมาโซน 1910 เป๊ะนะครับ เห็นไหมเป๊ะไหม เป๊ะเวอร์เลยตรงนี้เห็นไหมครับ <coughs> เป๊ะเวอร์เลย ซึ่งตรงกับ trend line ใน 1 ชั่วโมงนะครับ trend line 1 ชั่วโมงนะครับทำ low ที่ 1 เห็นไหมครับ low ที่ 1 ตรงนี้นะครับ low 1เห็นไหมครับ low 2ครับ และ low 3ตรงนี้ครับ ฉะนั้นวันนี้ข่าวมาแล้วก็ลุ้นฝั่ง buy อยู่ แต่ อย่าลืมสำรองนะครับ เหมือนที่ผมบอกว่า 1920 นี้นะครับ มันก็เป็น trend line เหมือนกัน ติด trend line ข้างบนหรือเปล่าที่ขึ้นต่อไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ผ่าน 1920 ตรงนี้นะครับ ถ้ามัน กลับมาหลุด 1910 ได้ เราจะมีแผน sell ตามนะครับ SL เหมือนที่ผมบอกเลย นะครับ สมมติมันหลุดปุ๊บ เด้งกลับมาโซน 1910 แล้ว sell ตาม SL ก็ สั้นชิดเลยนะครับสั้นชิดเลย SL แบบ 100-200 จุดนะครับถ้า มันหลุดมันยังไงมันก็ไปต่อนะครับ โอเคไหม สังเกตว่า trend line ตรงนี้ก็โดนนะครับ ของ1920โดน trend line นะครับบวกเส้นอาถรรพ์เราด้วยเห็นไหม ถ้าหลักการผมนะถ้าไม่คิดอะไรเยอะก็ดูแค่ trend line กับ เส้นอาถรรพ์นะครับมันจะมาบรรจบกันพอดีนะ low แรกตรงนี้นะครับ low 2 low 3อ่ะฉะนั้นเราลุ้น buy ที่ low 3นะครับ ถ้า low 3เอาอยู่มันก็จะขึ้นไป ทะลุ1920ไป30เพื่อยืน trend line ตรงนี้ให้ได้ยืน trend line ขา ยืน trend line ฝั่งบนนะครับเสียงชัดเจนไหม กดหัวใจให้หน่อยนะ จะได้รู้อ่ะ12ท่านกดมานะครับ <coughs> สวัสดี31ท่านนะครับ เพราะว่าวันนี้มีข่าวลืมดูตารางข่าวเลยแป๊บนึงนะ <coughs> เห็นไหมครับถ้า step วีซ่า 1% นะครับ จะเอา1,000 จุดในของหมูหมูนะครับแต่เราต้องทนและอด รอคอยให้ได้ จังหวะให้ได้แล้วค่อยเข้านะครับ ไม่ต้องรีบเพราะว่ารีบทีไรตายก่อนกราฟตลอดนะครับ อ้าว ข่าวทำไมมันไปอัปเดตเป็น 3 ทุ่มอะครับในตาราง ตอนดูตอนนั้นมันบอก 1 ทุ่มนะ <coughs> ตอนนี้มันบอก 3 ทุ่มตรง สงสัยต้องนัดกันใหม่แล้วนะ แต่พูดแผนให้ฟังคร่าวๆก่อนนะว่าครับว่า ใช่ไหมครับ มีใคร ตารางต่างผมนะครับช่วยแชทมาตรงข้อมูลส่วนตัวให้ผมหน่อยก็ได้นะ ว่าตารางข่าวมันเวลาเท่าไหร่กันแน่นะครับแต่ของผมตอนเย็นๆอ่ะผมดูมัน 1 ทุ่มใช่ไหม แล้วพอมาดูตอนนี้มัน 3 ทุ่มตรงอ่ะแป๊บนึงนะที่ผมแคปลงให้ทุกคนอ่ะ อ้าวก็ถามทุ่มนี่หว่าแป๊บนึงนะผมเบอร์ปะเนี่ย สงสัยดูเวลาผิดอ่ะ ตารางก็บอก 3 ทุ่มนะแต่มาเร็วเกินไม่เป็นไรครับคุยให้ฟังก่อน เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำอะไรกันให้เรียบร้อยแล้วค่อยเจอกันอีกทีตอน 2 ทุ่มครึ่งนะครับ ตอน 2 ทุ่มครึ่งนะ ส่วนแผนเหมือนที่ผมบอกเลยครับเราจะบาย ตรง1910ถามทางเบาๆนะครับถ้าตรงนี้เอาอยู่แล้วค่อยบายเพิ่มตามไล่ขึ้นไปนะครับ เพราะระยะการขึ้นของมันอยู่ที่1920ถึง1930เลยนะครับ นะถ้า1910เอาอยู่นะครับ นะครับถ้า1910เอาอยู่นะถ้า1910เอาไม่อยู่ทำไง ก็ยอม SL ฝั่ง buy นะครับรอจังหวะเด้งมา sell ตามเพราะว่าระยะการลงของมันก็อยู่ที่191 1,900ถึง1890นะครับ นะระยะลงของมันเพราะอะไรเพราะถ้าเรา เอา trend line ฝั่ง buy ออกนะครับเดี๋ยวเอา trend line ฝั่ง buy ออก เอา trend line ฝั่ง buy ออกเราจะเห็นว่า trend line ฝั่ง sell นะครับ มันก็แข็งแรงนะครับ บวกกับเส้นอาถรรพ์เราโซน1920พอดีแล้วถ้าเกิดว่าตรงนี้ มันหลุด1910ลงได้นะครับ โอกาสที่มันจะลงไปทำ low ใหม่เพื่อล้างคน buy ที่ยังถือกำไรอยู่ไม่ยอม ปิดกำไรแล้วไปไล่ SL หน้าไม้แล้วก็ไปชน SL หลังไม้ของที่คน รอจะ buy อีกรอบเมื่อมันลงมา ที่ 1,900 นะครับ มันจะไปไล่กิน SL ให้ครบก่อนแล้วค่อยขึ้นนะถ้าว่า1910นี้เอาไม่อยู่นะครับ ฉะนั้นจังหวะเราถ้า1910ชน SL ไม้ buy เราแล้ว เราจะสละไม้ buy ทิ้งเพื่อที่จะหาไม้ sell ตามนะครับ sell ตามเพราะว่าระยะ sell ของเรามันลงได้ถึง198 1890นะครับ เห็นไหม เห็นไหม H4 อ่ะ H4 ครับ สังเกตไหม H4 trend line H4 เนี่ยมันจะเหมาะเจาะมากเลยเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหม ตรงนี้ก็เส้นอาถรรพ์ไหม กี่แท่งไม่ผ่าน มาตรงนี้อีกก็เส้นอาถรรพ์ นะครับ ฉะนั้นเส้นอาถรรพ์เรา ก็ยังแข็งแรงนะครับ แล้วบวกกับ trend line นะครับ trend line มา ประมาณนี้นะครับใน H4 แต่ดูใน H4 แล้วดูเส้น ที่ผมเคยแนะไว้ใช่ไหม กราฟเส้นใช่ไหมครับทีนี้เรามาดูกราฟเส้นเห็นไหมเราจะเห็นชัดเจนมาก กราฟเส้นนะครับเราจะเห็นว่า มันขึ้นยืน1920เราไม่ได้เลยเห็นไหมครับ แต่ถ้าไปดูในกราฟแท่งเทียนจะเห็นว่ามันทิ้งไส้นะครับ ถ้าไปดูในกราฟแท่งเทียนจะเห็นว่ามันทิ้งไส้แต่ส่วนมากนะครับ เห็นไหม low ที่เราทำไว้ตรงนี้เห็นไหมครับ low ที่เราทำไว้ตรงนี้ มันก็ไม่มี ในกราฟเส้นไม่มีในกราฟเส้นไม่มีในกราฟเส้นนะครับ เห็นไหม เพราะว่า กราฟแท่งเทียนมันจะมีการทิ้งไส้ทิ้งประวัติศาสตร์ไว้เสมอแต่กราฟเส้นมันจะนับเอาแค่เฉพาะจุดที่มันปิดนะครับแต่ถ้ามาดูในชั่วโมงถึงจะเห็นนะกราฟเส้นแป๊บหนึ่ง ดู1ชั่วโมง 1 ชั่วโมงเห็นครับเห็นไหม low แรก low 2และ low 3นะครับ ฉะนั้นถ้าใครอยากให้ขังๆหน่อยก็ดู time frame 4 ชั่วโมงครับ นะถ้า time frame 1 ชั่วโมงเห็นไหมว่าตรงนี้มัน test กี่ครั้งครับ1920เรา มัน test 3 ครั้งครับ ครั้งแรกครั้ง2ครั้ง3เห็นไหมถ้าระบบนับ1 2 3บนเส้นอาถรรพ์ของผมก็ตรงเป๊ะเลยเห็นไหม sell ตอนแท่งที่3ก็ยังไม่สายเห็นไหม ก็ลงมาให้เป๊ะ นะ แล้วก็เด้งให้ตอนนี้300กว่าจุด นะครับฉะนั้น นาทีข่าวมานะครับถ้ามันไม่ลงมาแตะตรงนี้เลยบินไปเลย เราก็ buy ตามเลยครับ buy ตาม buy ตาม เพราะระยะการขึ้นของมันอยู่ที่1920ถึง1930นะครับระยะการขึ้นของมัน นะเพราะถ้าตรงนี้ หลุดลงมาล่ะถ้าข่าวมาหลุดลงมา ก็ยอม SL ฝั่ง buy ไปไม้ถามทางไปก่อน ยอม SL ไปนะครับแล้วก็ จังหวะ sell ตามนะครับเพราะระยะการลงมันอยู่ที่ 1,900 ถึง 1890 นะครับโอเคไหมเคลียร์นะ เคลียร์นะแผนพูดชัดเจนนะครับ แล้วเจอกันอีกทีตอน3 ทุ่มนะครับเพราะ2 ทุ่มครึ่งนะครับ เพราะว่าอะไร ผมดูตารางผิดเองเวลาผิดเองนะครับ มัวแต่วุ่นๆกับ ลูกอยู่นะอาจจะเบลอๆนิดนึง ขออภัยด้วยนะครับ ดูเวลาผิดแต่ได้คุยแผนให้ฟังไปก่อนนะครับ ภาพและเสียงชัดเจนนะครับ โอเคนะครับ รอตามแผนเรานะครับไม่ต้องรีบร้อน นะ ถ้าเป็นกราฟแท่งเทียน ก็ดูสวยนะครับ ถ้าเป็นกราฟเส้น ตรง1920นี่คือ ถ้า ไม่มีแรงเด้งเลยนะครับข่าวมาไม่มีแรงเด้งเลยหลุดลงไปเลยก็คือลงยาวเลยนะ 1,900 ถึง 1890 เลยนะฉะนั้นการตัดสินใจในการ sell ตามของเรา ก็ชั่งน้ำหนักความเสี่ยงดูนะครับ แต่แผนที่เราจะ buy ตรงนี้เพราะอะไรเพราะมันเข้าระบบเราอีก1 2 3เห็นไหมครับทำ low ยก low <coughs> ทำ high ยก low เห็นไหมครับ ทำ high ยก low แล้วเราลุ้น low ที่3ตรงนี้1910นี้นะครับ ถามว่าระยะ SL เท่าไหร่ นะครับรอจังหวะข่าวนะครับถ้าทิ้งไส้มาพวดเนี่ย คุณ buy ตรง อาจจะ buy ตรง1910ก็ได้หรือไม่อยาก buy ตรงนี้ก็รอให้มันทิ้งไส้ ว่าไม่ผ่านแน่ๆ กลับขึ้นมายืน1910ได้คุณค่อย buy ตามขึ้นไปก็ยังไม่สายนะครับถ้าคุณจะเอาชัวร์ แล้วคุณค่อยมารอ SL ตรงที่มันทิ้งไส้นะครับ นี่ตัวอย่างแบบนี้เห็นไหม มันทิ้งไส้ตรงนี้เห็นไหมครับ เรารอมันยืนตรงนี้ได้ปุ๊บเราค่อย buy ตามเห็นไหม แล้วเราค่อยมา SL ตรงนี้ มันก็จะชัดเจนนะครับตรงนี้เหมือนกัน เรารู้เราเห็นว่ามันลงมาแล้วมันไม่ผ่านตรงนี้มันเด้งขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเห็นไหม ยืน1910ได้แบบนี้คุณค่อย buy ตามตรงนี้ แล้วค่อยมา SL ตรงนี้นะครับ เนี่ย นี่เหมือนกันนะครับถ้ามันจะขึ้นจริงๆแล้วมันอยู่แค่นี้เราก็ buy ตามแล้วก็มา SL ตรงนี้เลยตรงไส้ของตรงนี้ นะครับ เนี่ยตรงไส้ของตรงนี้นะครับ ไส้ของ1ชั่วโมงตรงนี้เลยนะ เนี่ยไส้ของแท่งนี้เลย นะครับ ถ้ามันไม่ผ่าน1910แล้วมันเด้งขึ้นไปเลยแล้วก็ buy ตามเลยแล้วก็มา SL ตรงนี้แหละ ไส้ตรงนี้นะครับ เป้าหมายการขึ้น1920ถึง1930นะครับถ้าไม่หลุด1910เป้าหมายการขึ้นอยู่ที่1920ถึง1930นะครับ ถ้ามันหลุด1910ลงมาล่ะ เป้าหมายการลงอยู่ที่ 1,900 ถึง 1890 นะครับฉะนั้นตัดสินใจชั่งน้ำหนัก วัดความเสี่ยงนะครับว่าเราจะเสี่ยง มากเสี่ยงน้อยนะครับเราก็รอกราฟเฉลยก่อนแล้วค่อยตาม นะครับโอเค ประมาณนี้นะครับ ส่วนเนื้อหาสาระในการ ปล่อยวิชาเดี๋ยวจะเริ่มปล่อยกันเมื่อวันที่5นะครับแต่ตอนนี้แค่ test ระบบเฉยๆนะครับ test ระบบเฉยๆนะครับ โอเคไหม สวัสดี33ท่านนะครับ แค่ test ระบบเฉยๆ เดี๋ยว ตอนนี้เพิ่งจะ1 ทุ่มนะครับดังนั้นเราก็ต้องรอเจอกันอีกทีตอน 2 ทุ่มครึ่งนะครับโอเคไหม ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามรับชมและรับฟังไว้เจอกันตอน 2 ทุ่มครึ่งนะครับ โอเค